รากฝอยดูดอาหารนะครับ มาให้รากแขนง รากแขนงก็จะเปลี่ยนเป็นหัวนะครับ รากแขนงยาว หัวมันเราก็จะยาวนะครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับผม Share by นายหน่องกันอีกคลิปหนึ่งเนาะก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็อย่างที่ ในคลิป ที่แล้วเนาะคลิปก่อนน่ะที่มาหว่านปุ๋ยนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้พูดกับเพื่อนๆว่าหลังจากหว่านปุ๋ยแล้วก็ พาเพื่อนมาดูแล้วนะครับ แล้วก็ รอบนี้ก็จะฉีดน้ำหมักขี้หมูแหละนะครับ แล้วก็ต้องมาดูก่อนอย่างที่ผมบอกต้องมาเดินดูก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่เดินดูก็ไม่เป็นไร แต่ก็มันก็เสีย ประโยชน์นะครับ เพราะว่า มันจะมีรากนะครับเนาะ ที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ ที่มันโผล่ขึ้นมาอยู่บนดิน ถ้าเราฉีดน้ำหมักขี้หมูใส่เนี่ย ถ้าเราฉีดน้ำหมักขี้หมูไปเลยเนี่ยนะครับ มันเค็มมันก็จะเปื่อยนะครับ เปื่อยก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ที่สำคัญคือมันจะไม่โตนะครับ เราก็จะเสียประโยชน์ไปนะครับ ถ้ามีเวลาก็เดินดูกัน แล้วก็เดินกบกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ อยากได้เยอะเนาะ เราอยากได้เยอะเราก็เอาใจใส่หน่อยนะครับ ในเมื่อเข้าไปในเมืองไม่ได้ ช่วงนี้ก็โควิดเนาะ ก็เข้าสวนเข้าไร่ดีกว่านะครับ มา เดี๋ยวมาดูในคลิปกันครับ ครับก็ จริงๆหลังฝนตกก็ต้องเดินดูนะครับ เพื่อนๆ ก็อย่างที่ ไม่ใช่ว่า ถ้ามีเวลาก็เดินดูบ่อยๆนะครับ เพราะว่า มันก็จะได้เยอะเนาะ ได้เพิ่มนะครับ อุ้ยมดครับมดเอ้ย อย่างเงี้ยครับ คือ อย่างเงี้ยแหละนะครับ มันก็จะเขียวนะครับ ถ้ามันอยู่บนดินเนาะ มันก็จะเขียว มันก็จะไม่โตนะครับ เราก็ต้องเดินดูแล้วก็ต้องกบนะครับ เพราะว่าถ้าเราฉีดน้ำหมักขี้หมูเนี่ยนะครับ เวลาเราฉีด เพราะว่ารอบมันเป็นหัวแล้วเราต้องฉีดใส่โคน นะครับ เพราะว่า ยังไงล่ะผมจะมา <laughs> เราก็ต้องฉีดใส่โคนนะครับ เพราะว่าเราจะฉีดให้หัวมันใหญ่ขึ้นแล้วทีนี้นะครับ มันจะต่างกันนะครับ มันจะต่างกับตอนที่ฉีดใส่ใบ ฉีดใส่ใบเนี่ยคือ ช่วงนั้นเราจะสร้างโครงสร้างเขานะครับ ใบเนี่ยปากใบเนี่ยมันกิน ปุ๋ยได้ดีที่สุดนะครับ กินได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ารูมันเยอะเนาะ นะครับ แล้วยิ่งเราเอาไคโตซานมาผสมด้วยเนี่ยทำให้รูมันใหญ่ขึ้น มันกินปุ๋ยได้ดีขึ้นนะครับ แล้วมันเรามันก็จะโตเร็วนะครับ โครงสร้างเขาก็จะ จะสมบูรณ์เร็วนะครับ พอมันสมบูรณ์แล้วนะครับ เรามาหว่านปุ๋ยเนาะ นะครับ หรือแม้แต่ตอนเราฉีดน้ำมาคีหมูเนี่ยนะครับ ฉีดใส่บนเนี่ยครับ ใส่บน ใส่ใบเนี่ยเนาะ แล้วเวลามันปลอยมันตกลงมา มันก็จะตกรอบต้นนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆบางคนหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ยเนี่ย อย่างเงี้ย มันก็จะมีหัวรอบต้นนะครับ แต่ถ้าหยอดมันก็จะมีแค่ตรงนี้แหละ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นหัวไม่ได้ อย่างเงี้ยคือเราเอาปุ๋ยมาหว่านนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปก่อน ที่ว่าหลังจากหว่านปุ๋ยแล้วเนี่ย นะครับมันก็จะเขียวหมด เพราะว่าเราหว่านเนาะนะครับ แล้วอย่างเงี้ยแหละ ได้ปุ๋ยได้ยาไปนะครับ รากแขนงเนี่ยเล็กๆมันก็เปลี่ยนเป็นหัวแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ เราก็ต้องกบไว้นะครับ กบ ถ้าไม่กบ มันก็จะไม่เป็นหัว มันก็จะเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมี แตกตาแตกต้นขึ้นมานะครับ ก็กบไว้ที่จริงก็ต้องเอาจอบนะครับ แต่พอดีมันจะถ่ายลำบาก จริงๆก็ต้องเอาจอบแหละนะครับ สังเกตดูผมจะถ้าที่โล่งๆอย่างเงี้ย นะครับ ผมจะเอาไว้ต้นหนึ่งนะครับ ผมจะไม่เอาไว้เยอะ ไหนล่ะ โอ้เนี่ยครับ เนี่ยครับ ได้ปุ๋ยได้ยาไปแป๊บเดียวนะครับ เขาก็เปลี่ยนเป็นหัวแหละโตแล้วเนี่ยครับนะครับ ก็เหมือนกันอย่างที่บอกนะครับ ถ้ารากถ้าใบเขาอยู่ไหนเนี่ย รากเขาก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเราเอาปุ๋ยมาอ่อยเขา อ่อยภาษากลางก็คงเรียกอ่อยเหมือนกันแล้วเนาะ เอาปุ๋ยมาอ่อยเขานะครับ แล้วรากเขามันก็จะยืดออกมา ยาวขึ้นนะครับ เมื่อกี้ยังพูดถึงเรื่องฉีด น้ำหมักอยู่เลยนะครับ ก็คือ พอช่วงมันสร้างโครงสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเกิด เนี่ย รากมันเรามันยาวแล้วนะครับ เรามาดูแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยคือรากมันยาวแล้วเนี่ย มันมาถึงเนี่ย ถึงครึ่งร่องแล้วเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนวิธีการฉีดนะครับ หรือฉีดใส่โคนนะครับ เราจะเพิ่มขนาดหัวแล้วทีนี้นะครับ เพราะว่าเราได้หัวมันที่มันยาวแล้วนะครับ โอ้ยมันแดดตรงนี้ เนี่ยเหมือนกันครับเนี่ยมันก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ มันเขียวแล้วเนี่ย นะครับ เนี่ยมันก็จะมีตา มีตา มีตาอย่างเงี้ย แล้วมันจะเกิดเป็นต้นนะครับ ถ้าเราไม่กบไว้เนาะ อะไรถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ก็คือ เนี่ยเราได้หัวแล้วเนี่ย หัวมันจะยาวมานี่เลยนะครับ ของต้นนี้เนาะ ของต้นนี้นะครับ เนี่ยมันจะยาวมานี่เลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าเราปุ๋ยมาอ่อยมาหว่านเขา นะครับ มันจะยาวมาถึงนี่เลยนะครับ แล้วเราเปลี่ยนวิธีฉีดคือฉีดใส่โคนทีนี้นะครับ เราฉีดใส่โคน แล้วทีนี้ มันได้ขนาด มันได้ความยาวแล้วนะครับ เราก็จะ ให้มันใหญ่ทีนี้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนวิธีการฉีดใส่โคน มันก็ไม่ตายตัวหรอกว่าฉีดตอนไหนได้ฉีดใส่โคน นะครับ ก็ประมาณว่า มันก็ต้องดูแหละ ถ้ามันเรามันอย่างเงี้ย คือ มันรอบต้นแหละ หัวมันเนี่ยมันรอบต้นแล้วนะครับ อย่างเงี้ยก็คือฉีดใส่โคนได้ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์ก็คุยดู นะครับ แต่คุยก็คุยแค่พอรู้นะครับ อย่าไปคุยเยอะ คุยเยอะมันก็จะถลอกนะครับ เอาอย่างนี้ประมาณ มันเราเนี่ยนะครับ มันมี5ใบนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า ประมาณมัน5ใบมันมี5ใบแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนวิธีฉีด นะครับ เนี่ยโอ้ย เดี๋ยวผมค่อยกบทีเดียวดีกว่านะครับ ก็เข้าไปในเมืองไม่ได้ก็เข้าสวนเข้า ไร่เนี่ยแหละดีกว่านะเพื่อนๆ เนี่ยครับ เนี่ย ถ้าเราไม่กบ มันก็จะอยู่แค่นี้แหละหัวมันเรานะครับ มันก็จะใหญ่แค่นี้แหละ แต่พวกนี้มันก็จะแตกเป็นต้นขึ้นมานะครับ หรือถ้าเราฉีดน้ำหมักขี้หมูโดน มันเค็มมันก็อาจจะเปื่อยนะครับ หรือแม้แต่ อย่างถ้าอย่างแปลงผมเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะ ถ้าหนูมันมาเจอมันก็จะกัดกินนะครับ ธรรมดาอยู่แล้วแหละ มันเห็นหัวมันมันก็กัดอยู่แล้วแหละนะครับ มัน อย่างเงี้ยคือถ้าเรากบนะ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยครับ หัวมันจะมาถึงนี่เลยนะครับ เนี่ย นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ปลายเนาะนะครับ มันไม่ใช่ปลาย มันเป็น ช่วงกลางๆนะครับ เนี่ย หัวมันจะยาวมานี่เลย เป็นเมตรเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ต้องกบนะครับ โอ้ย ก็ฝนนั่นแหละ มันก็เซาะ นะครับ หลักๆก็ฝนเซาะด้วยแหละ แต่ฝนเซาะก็ไม่เท่าไหร่หรอก บางที เราเสียบไม่ลึกเนาะ เสียบไม่ลึกนี่สำคัญ นะครับ หัวมันก็จะตื้นเนาะ ชั้นแรกมันก็จะอยู่ล่าง ชั้นบนขึ้นมา ชั้น2ชั้น3ขึ้นมานะครับ มันก็จะอยู่บนอย่างนี้แหละนะครับ ก็กบไว้เนาะ ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ มีประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะทำอะไรก็เลยยังไม่ได้เอาคลิปลงนะครับ แต่พอดีคลิปหน้าจะฉีด น้ำหมัก ขี้หมูเนี่ยแหละ นะครับ ก็เลยเข้ามาดู มาเดินสำรวจมากบไว้นะครับ แล้วก็เดินดูหม้อข้าวหม้อแกงด้วยนะครับ แล้วก็ดูว่า มันมีกิ่งไหนที่มันไม่สมบูรณ์ นะครับ เพราะว่าถ้ามันโตขนาดนี้แล้วเนาะ นะครับ มันโตลำมันโตขนาดนี้แล้วมันพอแล้วนะครับ แต่สมมุติถ้ามันมีกิ่งไหนแตกออกมาอย่างเงี้ย กิ่งไหนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่า เราจะฉีดเอาหัวมันแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ1 ถึง 2 เดือนเนี่ย ช่วงนี้เขาสร้างโครงสร้างใช่ไหมนะครับ การฉีดน้ำหมักขี้หมูก็ให้ฉีดใส่ใบ นะครับ แล้วก็ พอ 2 เดือนนะครับ ถึง 4 เดือนนะครับ รากเขาจะเปลี่ยนเป็นหัว ช่วงนี้เราก็ต้องฉีดใส่โคนนะครับ สรุปเนาะ แล้วก็ 4 เดือนถึง 7 เดือน 8 เดือนแล้วแต่พันธุ์เนาะ มันจะเป็นช่วงที่มันเพิ่มขนาดของหัวนะครับ เพิ่มขนาดเร็วนะครับ แต่ 2 เดือนถึง 4 เดือนเนี่ยมันก็เพิ่มเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันยังเพิ่มได้ไม่เต็มที่ มันยังไม่โตเอาง่ายๆแต่ถ้าช่วง 4 เดือนถึง 7 เดือน 8 เดือนเนี่ยช่วงนี้ จะเพิ่มขนาดให้มันโตเต็มที่แล้วนะครับ ให้มันใหญ่ <coughs> โอ้ย แล้วก็หลังจากที่ 8 เดือนขึ้นไปนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาสะสมแป้ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอามาแนะนำกัน เดี๋ยวผมขอตัวเดินกบก่อนนะครับ เดินสำรวจก่อนแล้วกันนะครับ ก็ หรือมีอะไรสงสัยกันก็เข้ามาก็ถามได้ เรื่องไรแดงก็มีเหมือนกันเมื่อเช้า ผมกลับมาจากกรีดยาง ผมก็มาเจอแชทพี่เขาถามเข้ามาเหมือนกัน เรื่องไรแดงเนาะเดี๋ยวค่อยมา อธิบายกันในคลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวผมเดินทั่วดูก่อนมันมีไหม ในแปลงของผม แต่ถ้ามันมีเดี๋ยวก็คงได้ถ่ายคลิป แต่ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวคงอธิบาย ให้ฟังกันในคลิปหน้าเนาะ นะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กด Subscribe ช่องให้น้องชายคนนี้ด้วยเลยกันนะครับ ถ้าคลิปที่ผมทำนำเสนอไปมีประโยชน์กับพี่ๆผมก็ดีใจนะครับ แต่ถ้า มีอะไรอยากให้ผมปรับปรุงก็แนะนำกันเข้ามา ครับ ขอบคุณครับ
เนี่ยครับเพื่อนๆ ถ้าไม่กบมันก็จะเขียวอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยว ผมมีอะไรให้ดูนะครับ ถ้าเราไม่กบมันก็จะเขียวอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ มันขึ้นลาย <laughs> เสียว่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับเนี่ยเพื่อนๆดู นะครับเห็นไหม มันอยู่ใต้ดินมันโตแล้วครับเนี่ยเท่านี้แล้วนะครับ เพราะว่าเราหว่านเนาะปุ๋ยมันก็ตกรอบๆนะครับเนี่ยนะครับ เพื่อนดูนะ ครับเนี่ย ตรงนี้ก็ใหญ่นะครับถ้าอยู่ใต้ดินมันใหญ่แต่ถ้าไม่อยู่ใต้ดิน มันก็ไม่ใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับเราก็ต้องเดินกบนะครับ อุ้ย มดครับมด เดี๋ยว มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนู้นก็มีเดี๋ยวค่อยไปกบ ใส่ละ เนี่ยครับ เนี่ยเพิ่งเซาะนะครับ ดูครับเนี่ย แหละครับเหตุผลว่าทำไมต้องหว่าน นะครับ มันยากมัน ยืดออกมาไกลนะครับดู นะครับ ยืดออกมาไกลเลย เนี่ยครับต้นนี้เนาะ นะครับดูส่วนตรงนี้ ก็ของหัวนี้นะครับเนี่ยครับ มันก็ต้องกบเนาะ และทีนี้นะครับ กากมันผมก็เลยเอามาทิ้งไว้ เนี่ย เหมือนเรา มันก็เหมือนเราเอาปุ๋ยมาหยอดนะครับ เนี่ยถ้าเราเอาปุ๋ยมาหยอดนะครับอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเอากาก ขี้หมูนี่แหละนะครับผมก็มาไว้แค่ตรงนี้ นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ รากฝอยมันก็จะมาอยู่ เนี่ยครับมาอยู่ตรงที่มันมีปุ๋ยแหละนะครับ เนี่ย แถวนี้ ไม่ได้เอามาใส่ นะครับ มันก็ไม่มีนะครับมันก็ไม่มีรากฝอยมันก็ไม่มากินนะครับมีมันก็ไม่เยอะนะครับไม่เหมือนตรงนี้ ก็เพื่อเอามายืนยันให้เพื่อนๆมั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่าหว่านดีกว่านะครับเพราะว่าตรงไหนมีปุ๋ยรากเข้าก็จะมาอยู่ตรงที่มันมีปุ๋ยแหละนะครับ แต่ที่เห็นพวกนี้มันเริ่มมีแล้วก็เพราะว่ามันหลายวันแล้วเนาะ นะครับจากที่ใส่ปุ๋ยมานะเนาะ เนี่ยครับ คือเขาหิวแล้วนะครับ เนี่ย มันหิวแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอก 15 วัน 20 วันนะครับ เขาเริ่มหิวแล้ว ก็จะมีรากฝอยขึ้นมาให้เราเห็น แล้วเราก็ เอาน้ำหมักขี้หมูมาฉีดเนาะนะครับ ก็คุมหมดแล้วนะครับ หญ้าก็ไม่ต้องห่วงแล้วทีนี้นะครับ แต่อยากให้มันมีหญ้านะ ถ้ามันมีหญ้า ไอ้น้ำมันก็ไม่ค่อยเซาะ <laughs> แต่ถ้าไม่มีหญ้าน้ำมันก็เซาะ ครับ ก็ประมาณนี้